อันยอ
จะพูดเล่นไปทำไม
งตอนนี้เราอยู่ที่ The Racket ค่ะ ไม่ใช่ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ออฟฟิศ
ที่ออฟฟิศยูสิบแปดนะคะ
ที่ออฟฟิศค่ะ
ที่ออฟฟิศ Good Day ค่ะ เย้
โอ้ย
ตอนนี้เราก็ไปอยู่กับ
แต้ม
เอาใหม่อีกเช็คหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ไปอยู่กับ
แต้มค่ะ
และ
จะอีค่ะ
ค่ะ อีกคนหนึ่งยังไม่มานะคะ โบนัสโบนัสอ่ะเราก็จะไปกินข้าวกันนะคะ เย้พี่พี่พเยีย
หมดแรง พอแล้วกลับบ้านได้
พี่พเยียนะคะพี่พเยียเป็นคุณแม่ของเราเจ็ดคน
ก็คือ
ลูกเยอะมาก
มาถ่าย
ลูกเยอะมาก
มาถ่ายหนึ่งครั้งได้สองรายการรายการพี่บัวกับรายการ U สิบแปด
นะคะรายการยูยูสตาร์รายการใบบัว
จองซ้อนจองไปอีก
ชื่ออะไรดีรายการใบบัว
ก็
บูบูสตอรี่
บูน่ารักจังอะบูบูสตอรี่โอเคเราจะไปกินข้าวมันไก่กันนะคะ
นี่เธอเป็นเน็ตไอดอลมากเลยอะ ฉันงงฉันนึกว่ามันจะแบบตัดจบไปเลยก่อน
ทำไมอ่ะ เออ ก็จะไปกินแล้วเราก็จะพูดนู่นพูดนี่
โอ๊ยแต่ว่าเราแบ่งคนละครึ่งได้ปะล่ะ
ได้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 นะคะใบบัวกินข้าวมันไก่แบบมีหนัง ส่วนเจ๊อีกินแบบไม่มีหนัง
ใช่ค่ะ
ทำไมคะเจ๊อีทำไมถึงไม่กินหนังคะ
ก็มันไม่อร่อยไงไม่อร่อยหรอนะ
อร่อย
อร่อยปะแตม
หนังคือส่วนที่อร่อยที่สุด
อร่อย
เห็นไหม
กินปกติกินทั้งสองกินทั้งหนังและหนังแบบกินรวมกันก็คือกินมีหนังเอง
ก็คือกินมีหนังสรุป
เออก็คือกิน
ตอบยาวด้วยนะแต่ไม่ได้ความเลย
วันนี้เราจะไปคาเฟ่อาร์ตสองที่ก็คือ Trust กับ
So salt.
Soul Salt ค่ะ
มีทำกันบ้านเลย ส่วนฉันไม่รู้สักที่เลย
และเธอเธอก็ไม่รู้ จริงๆก็วันนี้เราเอ่อ swab จมูกไปแล้ว เขาเรียก swab ปะ swab จมูกไปแล้วนะคะอ๋อเราไม่ติด เราไม่ติด
หมายถึงไม่ติดโควิด โอ้โหยังไม่ทันเล่นนี่ก็หาแล้วนะเอาจริงๆปะ
ไม่ติดอะไรอ่ะ ติดเหรอ ไม่ติดเธอ ไม่ติดอะไรอ่ะ ไม่ติด F ไม่ติดอะไร
พูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เอง
จริง
เอายังกินยังอ่ะนี่รอนะเนี่ย
ขอโทษกินแล้วกินแล้วแป๊บนึงนะมาดูอู้
เอาทำ
อืม
อื
อืม
ม
เราก็อร่อยเหมือนกัน
จริงปะเนี่ย
นี่นะคะ น้องโบนัสของเรามาแล้วเย้วันนี้ใบบัวจะได้วาดรูป น้องๆจะวาดรูปกับพี่โบนัส
เอาวันนี้ทำไม
วันนี้โบนัสวันนี้โบนัสไปต้องทำอะไรบ้างคะโบนัส
คือไม่รู้เลย
เฮ้ยแต่ครั้งนี้เขาบอกแล้วนะว่าต้องทำปกติเขาไม่บอกแต่ครั้งนี้เขาบอก
ไม่ได้บอก ไม่ได้บอก
ไม่ได้อ่านรายกลุ่ม
อ่านแล้วไม่ได้บอกจริง
อ่านแล้วถ้าอ่านแล้วอะมีจริง
ค่ะวันนี้เราไปคาเฟ่คาเฟ่อาร์สองที่ Trust กับโซซองใช่ เป๊ะเวอร์คนนี้แล้วต่อแล้วต่อเราเราก็ไปก็จบแล้วไม่หลังจากนั้นเราก็ไปเที่ยวกันต่อไงอืมเออ
นี่ก็คือวันนี้มาถ่ายก็คือแบบว่าทุกคนอยากเห็นนะคะ ว่าตอนมาถ่าย U สิบแปดทำอะไรกัน
เนี่ย
กินค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็คือนั่งแล้วก็กิน
ก็คือแบบนัดสิบโมงแล้วกินสิบโมงคือเริ่มกิน
อีก ถ่ายไปสักพักหนึ่งก็จะร้องพี่คะอยากกินชานม
ชานม
นะคะแล้วเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปนู่นนี่กันหน่อยฮะไปกันแบบ
One eternity later.
มาค่ะตอนนี้นะคะ เราก็กินข้าวเสร็จแล้ว
เย้
เย้ แล้วก็เราจะทำการส่งมอบของให้ทุกคนนะคะ
โอ้ยส่งมอบของเหรอ
เปิดเองแล้วก็จะให้เองไป
ก็คือของอะไรคะเนี่ย
ก็คือว่าจริงๆ เตรียมมาให้ทุกคนนะแต่ว่า
Merry Christmas and Happy New Year
มาแค่สี่คน มาแค่สามคน
เอาแค่สามคน
เออสามสี่สี่สี่คนที่ที่รวมโบนัส
สี่คน พี่เอด้วยอะ
แล้วอ่ะ พี่ยาอ๋อใช่ใช่ก็รวมพี่ยาก็คือให้สี่คน แต่ว่าเตรียมมาให้ทุกคนเลยเพราะนึกว่าทุกคนจะมา ว้ายค่ะ
เกิดแต่อัดวิดีโอไว้ด้วยนะ
มากเลยนะ อันนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ่ายรูปด้วยกันเลยสองท่าน เหมือนประกาศนียบัตรนี่ค่ะ
ของพี่โบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม
แชร์
ดูชื่อดูชื่อดูชื่อข้างหลัง
พี่โบสวยตะโกน
เขินเขินไหมเนี่ยทำอะไร ขอบคุณนะคะคุณโมนะขอบคุณ
อย่าไว้ไว้
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
หนึ่งสองสาม
แชร์ พี่ต้องถ่ายเก้าอี้มา
ต้องใส่เก้าอี้มาเลยอ่ะ
ใช่ ห้ามเดินห้ามเดินไม่ได้ต้องถ่าย
แชร์ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
แจ้ค่ะดูชื่อดูชื่อค่ะน่ารักไหม
น่ารัก
นี่ใคร คนสวย
จริงพี่บัวเห็นด้วย
ยี่สิบแปดสวย สวยสวย
ค่ะ
สวยสวยสวย
สวย
สวย ถ้าสวยมันจะเป็นสวย
ถูกถูกต้องเก่งมากน้องรัก
สวย
สวย เราก็จะนั่งเมามอยกันต่อไปแล้วเราก็จะไป คาเฟ่ ยะ
เจ๊
สวัสดีค่ะ ก็ย่อทำไม ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ Trust Cafe เย้ อ่ะเรามาถึงแล้วนะคะเราอย่างแรกเราก็ต้องไปถ่ายรายการกันก่อน กินขนมนู่นนี่
เย้
ชีวิตดีๆในการกินขนมและถ่ายรายการไปด้วย
ชีวิตดีๆที่ลงตัวค่ะ
อันนี้น่าเล่นมาก
อ่ะให้ดูให้ดู
ฝั่งนี้แบบคือเป็นแบบว่าสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นเล็ก
แล้วเขาก็ทำไอ้นั่นอยู่ด้วย ได้ยินเสียงไหม ฮัลโหล
ๆรู
ฮัลโหล เรากำลังจะถ่ายรูปแล้วนะคะ ไม่ใช่ถ่ายรูปถ่ายรายการเย้เออแต่ว่าตอนนี้แบบว่าไม่มีปัญหาอยู่ใช่กำลังเช็ค wireless อยู่
ถ่ายรายการ ใช่ ไม่ของใคร
ไม่ของใครคะ ใครคือคนที่มีปัญหา
ใครเป็นตัวปัญหา
ไม่รู้ ดูเราไปทำงานกันดีกว่าค่ะ
บาย
โพสต์อี
นี่ค่ะ
อยากออกมาแต่
So far River City ค่ะ
ทำไมสำเนียงดีมาก โอเค
วันนี้เราก็
เหนื่อยมาก
ถ่ายรายการเสร็จแล้วค่ะ
เย้
ก็สองคนนี้ได้ไปแบบว่า เออวาดรูปเดบิวต์เป็นจิตรกรมา
เดบิวต์
ส่วนเราก็เดบิวต์เป็นผู้ช่วยจิตรกร
ใช
ส่นใจจ้างงาน
โอเคค่ะ
เจ happy fun
ก็ตอนนี้เราไปทำงานกันเรียบร้อย ถ่ายรายการเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะไปเที่ยวกันต่อ เพราะว่าเราอยู่ที่ River City พอดี แล้วเราก็จะไปดูน้องมะม่วงกัน เพราะว่าเจะอีชอบน้องมะม่วง
และแล้วเราอ่ะน้องมะม่วงคือใครก็ไม่รู้
น้องมะม่วง
แต่ว่าโอเคทุกคนมามา
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้นะคะว่ามันคืออะไร โอเค แล้วเรา
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนป่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อนรอพี่มินเนาะ
อืม
อืม โอเค ตัดภาพ ตัดภาพ
ตกใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหพี่ยุ่งกัน เราไปถ่ายรูปกันนะคะ
สวยนะ
แต่ถ่ายไปร้านรูปวันนี้
อันนี้แบบเป็นน้องมะม่วงน่ารักนะเอ็นดูนี่เป็นนาฬิกาฝั่งนี้
ใช่น้องมะม่วง ฝั่งนี้เป็นนาฬิกา ว้าวน่ารัก โอเค เราก็ไปถ่ายรูปกันต่อ ถ่ายรูปรูปร้าน เราก็ไปน้องมะม่วงมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งจะอีกลับบ้านเรียบร้อย ตอนนี้เราเหลืออยู่สี่คนแล้วพี่พเยด้วย เย
เสียง้คือนอนมากง่วงมากตอนนี้เตรียม
คือง่วงแล้วใช่
พี่บัวก็คือไม่ไหวแล้
นอน
ใช่ไปโบจะกลับแล้วเนี่ยเดี๋ยวสองคนนี้ค่ะ
ว
มินกับเอ่อ แตมแล้วก็พี่พเยียสามคนจะไปเที่ยวกันต่อแต่ใบบัวไม่ไหวแล้ว ส่วนโบนัสไม่อยากกลับคนเดียวก็เลยต้องกลับพร้อมโบนัสใบบัว
ไอ้บัว
เออ
อ่ะเชื่อแล้วว่าบัว
โบนัสใบบัวใบบัวใบบัวโอเค โอเคทุกคนบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครั้งนี้ได้มาเจอกับยูสิบแปดแล้วนะคะ โอเค bye bye กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ขอบคุณค่ะ ก่อนจบ end credit นะคะ มอบการ์ด Happy New Year Merry Christmas
เราทำท่ารับไปก่อนประกาศนียบัตรหนึ่งสองสาม
แชะแชะอ่ะเอาออกข้างนอกจอกันแชะแชะ สวย
ไม่จริงๆหนูอะเป็นคนที่แบบว่า
รู้สึกมินจานุโกะมามูมาฮะมามูมามิอุเน่
เวลาเหนื่อยแต่ถ้าโดนดึง energy ก็ยังเอาออก